สนับสนุนโดย เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย คลื่นเพลงลูกทุ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่งของคนกรุงเทพ เรียกว่าเป็นนักร้องที่มีความสามารถจริงๆค่ะ เพราะนอกจากหนุ่มพันธ์ จักรพันธ์จะร้องเพลงเพราะแล้ว ยังมีฝีไม้ลายมือในการเล่นดนตรีอีกด้วยค่ะ ล่าสุดแววว่าเตรียมเปิดโปรเจกต์พิเศษ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นไปฟังกันค่ะ
เราพอจะมีความรู้เกี่ยวกับด้านการทำเพลง การทำดนตรี หรือว่าการแต่งเพลงสำหรับคนที่ต้นทุนน้อยที่อยากมีเพลงประจำร้านตัวเอง หรือว่าประจำวงตัวเอง หรือว่าประจำสถาบันโรงเรียน ก็มาหาเราได้ เพราะว่าเรากำลังจะทำ รวมกลุ่มทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการทำพวกนี้ น่าจะรออีกสักแป๊บหนึ่งให้รวมตัวกันได้ ให้มันเป็นทีมเดียวกันก่อน ถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถลอง inbox เข้ามาถามผมดูก็ได้ใน Facebook ส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็น Facebook ผมหรือว่า Facebook ของพงษ์นะครับ